ค่ะไปดูอีกหนึ่งศิลปะการแสดงพื้นบ้านนะคะอย่างมโนราค่ะ
ค่ะ
มโนรานับร้อยชีวิตเลยนะคะรำถวายหลวงปู่ทวดและทวดนวลทองสำลีนะคะ ในงานเฉลิมฉลองโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินด้วยความเคารพศรัทธาค่ะ ภาพที่เห็นนี้นะคะคือมโนราจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนไร่รำถวายเป็นพุทธบูชาหลวงปู่ทวดและทวดนวลทองสำลีนะคะด้วยความเคารพความศรัทธาในงานเฉลิมฉลองโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินด้วยบทร้องที่ไพเราะลึกซึ้งท่ารำที่ออกแบบให้สวยงามตามแบบฉบับของการรำถวายครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งผู้ร่ายรำค่ะมาจากสถาบันการศึกษาในจังหวัดสงขลาตรังจังหวัดพัทลุงจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดยะลาค่ะโดยมีนายพิพัฒน์รัฐกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีพร้อมอัญเชิญทวดน ทวดนวลทองสำลีนะคะขึ้นประดิษฐานอย่างแท่นเบญจาณบริเวณลานพระสุวรรณมาลิกเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุวัดพระโคตำบลชุมพลอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะสำหรับทวดนวลทองสำลีนะคะเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องปางอุ้มบาทลักษณะเครื่องทรงคล้ายการแต่งกายของมโนราเนื้อสำริดสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรตำนานเล่าว่าในอดีตมาค่ะในอดีตนานมาแล้วนะคะมีหญิงคนหนึ่งมาพักอาศัยอยู่ในชุมชนบริเวณนี้ก็ได้สอนให้ชาวบ้านรู้จักการปั่นด้ายและทอผ้าเป็นที่รักใคร่นับถือของชาวบ้านต่างสำนึกในบุญคุณค่ะจึงสร้างพระพุทธรูปขึ้นเป็นเครื่องระลึกและให้เชื่อว่าพระพุทธรูปยายสำลีและยังมีความเชื่อว่าพระพุทธรูปองค์นี้ค่ะเป็นอนุสรณ์ของนางนวลทองสำลีธิดาพระยาสายฟ้าฟาดเจ้าเมืองพัทลุงผู้ให้กำเนิดขุนศรีศรัทธาต้นตำนานของมโนราค่ะ